ศาลอาญาชั้นต้นตัดสินให้คุณทักษิณว่ายังไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดศาลไม่ได้บอกว่าทักษิณบริสุทธิ์นะครับ
โจทก์นำสืบไม่สมฟ้องครับ
ไม่ใช่แปลว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนกับที่ทนายความเขาพยายามจะออกมาบอกว่าโอ้ศาลบอกว่าคุณทักษิณบริสุทธิ์
ทางฝ่ายโจทก์เนี่ยทั้งหลายในกระบวนการยุติธรรมต้นน้ำทั้งหลายเนี่ยดูจะไม่เอาจริงกับกรณีนี้ อย่างกรณีคลิปที่พูดกันเนี่ยปรากฏว่าก็ยังเป็นคลิปที่เป็นตัวสั้น แต่ไม่ได้เสาะแสวงหาจะเอาตัวฉบับเต็มมา
และขณะเดียวกันแปลกดีไหม จำเลยปกติเนี่ย ถ้าคุณถูกฟ้อง จำเลยก็ต้องพยายามหาคลิปฉบับเต็มไปให้ศาล
ใช่ใช่อันนี้ด้วยจริงจริงครับ
เพื่อที่จะบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์ นี่ทั้งโจทก์คืออัยการและจำเลย ต่างไม่ไปหาคลิปก็เช่นเดียวกันกับอีกประเด็นหนึ่งที่ศาลบอกว่าโจทก์ก็คืออัยการ เบิกพยานมาที่ศาลโดยที่เป็นบุคคลที่เคย ออกมาชุมนุมขับไล่ระบอบทักษิณอาจจะมีอคติทำนองนั้นจึงต้องรับฟังด้วยความระมัดระวังใช่ไหมครับไม่รู้นะถ้าผมเป็นอัยการนะประเด็นนี้ผมก็จะขออุทธรณ์ถามว่ารัฐธรรมนูญได้ให้หลักการถึงคุ้มครองให้สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะได้อยู่แล้วใช่ไหมครับต้องดูที่เหตุผลไม่ใช่ดูที่ตัวคนว่าตัวคนเนี่ย
อืม ครับ อืม
เป็นใครมาพูด